สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ และก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ที่มอบให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 9 เดือน 8 2564 นะคะ วันที่ 9 เดือน 8 นะคะ 2564 แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ได้ลงไปให้ 3 คลิปนะคะ คลิปแรกก็จะเป็นเลขธูปนะคะ จุดเลขธูปแม่น้ำหนึ่งนะคะ บูชาขอพรนะคะ ปู่อนันตนาคราชนะคะ ส่วนคลิปที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นหวยลาวพัฒนานะคะ 3 ตัวตรงโต๊ะ 2 ตัวบนล่างนะคะ ที่แอดวางให้เนาะ แล้วก็จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เรามาสรุปกันค่ะว่าจะมีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ผลที่ออกนะคะ ชุด 6 ตัวก็จะเป็น 2 3 6 0 5 3 นะคะ 2 3 นี่ก็จะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะคะ เราให้เด่น 9 3 1 0 2 5 วิ่งรูดนะคะ 2 3 นี่จะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะคะ ของเราในตารางกำลังวันมี 2 นะคะ มี 3 ค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะเข้า 2 3 ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะ 60 จะเป็นล่างชุด 4 ตัวนะคะ 60 จะเป็นล่างชุด 4 ตัวนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ มี 6 นะคะ มี 0 นะคะ ส่วนตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ เข้า 0 วิ่งรูดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ส่วน 60 นะคะ ก็เข้า 60 ตรงๆนะคะ ตัวเจาะนะคะ เพื่อนๆจ๋า เข้า 60 ตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะ ส่วน 3 ตัวบนนะคะ 0 5 3 0 5 3 3 ตัวแอดให้ 9 3 5 นะคะ ถ้าเป็น 0 นี้น่าจะได้ตดนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเป็น 0 3 5 นี่ก็ได้ตดเนาะเพื่อนๆเนาะ เสียดายมากเลยค่ะ ส่วน 4 ตัวที่แอดให้นะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋า เลขทูปก็หลุดนะคะ 0 5 3 ตัวเจาะหลุดนะคะ สูตรนี้เนาะ เข้าเฉพาะล่างนะคะ ชุด 6 ตัวนะคะ 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว แล้วก็ 60 ล่างนะคะ ชุด 4 ตัวเนาะ สูตรนี้แล้วก็เข้าชุดเด่นนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตารางกำลังวันก็เข้านะคะ มาดูอีกสูตรนะคะ ส่วนอีกสูตรนะคะ แอดให้เด่น9เด่น1นะคะตัวรองก็จะเป็น3กับ0วิ่งรูดนะคะ2ตัวนะคะก็จะชุด6ตัวนะคะออก2 3 6 0 5 3นะคะ2 3นี่ก็จะเป็นล่างนะคะชุด6ตัวเนาะ2 3ไม่มีนะคะตารางกำลังวันมี2มี3นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะเพื่อนๆจะ60ล่าง60ตารางกำลังวันมี0นะคะ เข้าวิ่งรูดนะคะ0เนาะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะเพื่อนๆจะมีแค่02ค่ะ3ตัวนะคะ053ดูซิเพื่อนๆ593ถ้าเป็น0นี่โดนโต๊ดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า3ตัวนะคะในตารางกำลังวันนะคะมี0มี5มี3มา3ตัวเลยค่ะถ้าใครจับในตารางกำลังวันเนาะ2ตัว53นะคะแต่ว่าเราเข้าตัวกลับนะคะ35ตัวที่เน้นให้นะคะ เข้าบนนะคะเพื่อนๆจ๋า35ตัวกลับนะคะตัวที่เน้นให้เนาะ053นะคะแต่ว่าเราให้35นะคะ สรุปแล้วนะคะสูตรนี้ก็เข้า บนนะคะ35ตัวกลับนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็วิ่งรูดนะคะในตารางกำลังวันเข้า3ตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วน3ตัวตรงโต๊ดของเราหลุดนะคะผิดแต้มเนาะเพื่อนๆเนาะ งวดหน้าก็รอลุ้นกันต่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะโค้งสุดท้ายเนาะเข้า เสียดายค่ะเพื่อนๆแต้มเดียวค่ะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ เข้าตัวเน้นหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ